สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Ragnarok เวอร์ชัน พี ซี นะครับ ตามที่เพื่อนๆอาจจะทราบกันแล้วก็คือเดี๋ยว Ragnarok พี ซี เซิร์ฟแท้ของ อี เอ็กซ์ อี เนี่ยจะปิดวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ละครับ แต่ว่าสำหรับใครที่ชื่นชอบการเล่น Ragnarok พี ซี เซิร์ฟแท้นะครับ ก็ไม่ต้องเสียใจไป เพราะว่าหลังจากที่ อี เอ็กซ์ อี ปิดเนี่ย เดี๋ยว Gravity เขาจะมาเปิดเซิร์ฟไทยเซิร์ฟใหม่เองเลยครับ แต่ว่ามันก็คงไม่ใช่แบบ อี เอ็กซ์ อี ปิด สามสิบเอ็ด มีนา เสร็จแล้ว Gravity เปิดต่อ หนึ่ง เมษาเลยอะไรงี้นะครับ มันก็น่าจะมีช่วง gap ช่วงรอยต่อประมาณนึงอยู่ ซึ่งรอยต่อตรงส่วนนั้นส่วนตัวเจก็อยากแนะนำให้มาลองเล่นเซิร์ฟ iRO หรือว่าเซิร์ฟ Rack Inter ก่อนนะครับ สาเหตุเพราะว่ามันจะเป็นระบบ Renewal ครับ เหมือนกับตัว Gravity ที่กำลังจะเปิด คือใช่แหละมันอาจจะไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวนะครับ เพราะว่า patch มันก็ห่างกันระดับหนึ่งอยู่ แต่ว่าระบบพื้นฐานก็ยังถือว่าค่อนข้างคล้ายๆกันครับ พอจะใช้หัดเล่นได้ ดังนั้นเดี๋ยววันนี้ก็จะพาไปดูวิธีการโหลดสมัครแล้วก็ตั้งค่าตัวเซิร์ฟอินเตอร์ที่ว่านะครับ ก็เดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ อ่ะก็เดี๋ยวขอพูดถึงภาพรวมของเซิร์ฟนี้สั้นๆนิดนึงละกันนะครับ ก็คือเซิร์ฟนี้เนี่ยพอเป็นเซิร์ฟอินเตอร์ใช่ไหมครับ มันจะมีเรื่องของ วี พี เอ็น เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย อย่างเวลาตอนเราโหลดตัวเกมรวมถึงโหลด patch นะครับ ไม่ต้องใช้ วี พี เอ็น ตอนเล่นก็ไม่ต้องใช้ วี พี เอ็น เหมือนกัน จะมีปัญหานิดนึงแค่ตอนสมัคร ID เนี่ยครับที่ต้องใช้ วี พี เอ็น เข้ามาช่วย ก็เดี๋ยวช่วงถัดไปของตัวคลิปนะครับจะมีแนะนำเรื่องตัว วี พี เอ็น ฟรีด้วย แล้วก็เซิร์ฟอินเตอร์นะครับมันจะมีแบ่งเป็นเซิร์ฟย่อยๆด้วย แต่ว่าที่คนอยู่เยอะๆก็จะเป็นเซิร์ฟ Chaos นะครับ เสร็จแล้วทีนี้เรามาเริ่มจากตัวเว็บหลักของมันก่อนเลยนะครับ ก็จะเป็นตัวที่โชว์อยู่ในจอตอนนี้ ลิงก์ตามนี้นะครับ renewal dot playragnarok dot com อันนี้เจแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างตัวคลิปแล้วเหมือนกันครับ ซึ่งมันจะมี สอง เว็บนะครับ จะมี playragnarok dot com กับ renewal dot playragnarok dot com อันนี้ของเราต้องมี renewal นำหน้าด้วยนะครับ คือตัว playragnarok เฉยๆเนี่ยก็เป็นเซิร์ฟแท้เหมือนกันครับ เซิร์ฟอินเตอร์ เพียงแต่ว่ามันจะไม่มีตัวคลาสสามไม่มีระบบ renewal นะครับ เสร็จแล้วพอเราอยู่ที่หน้านี้แล้วใช่ไหมครับ เราก็สามารถกดโหลดเกมตรงนี้ได้เลย Client Download นะครับ อันนี้คือโหลดแบบโหลดเหมือนโหลดเกมทั่วไปเลยครับ ก็โหลดมาเป็นตัว installer แล้วก็ดับเบิลคลิกแล้วก็ลงไปตามขั้นตอนของมัน ถัดมาส่วนการสมัคร ID นะครับ ก็จะเป็นตรงนี้เลยครับ Register Free Now แต่ว่าเดี๋ยวเพื่อความชัวร์เราต้องไปต่อ วี พี เอ็น ก่อนครับ เพราะถ้าเกิดสมมติระบบมันจับได้ว่าเรามาจากประเทศที่มันบล็อกไว้เนี่ย เดี๋ยวมันจะบล็อกไม่ให้เราสมัคร ID ยาวๆเลยนะครับ ก็ วี พี เอ็น ตัวที่เจจะแนะนำนะครับสำหรับสมัคร ID ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ Hola วี พี เอ็น สาเหตุเพราะว่ามันฟรีด้วยแล้วก็มันลงใน Google Chrome ได้ง่ายๆเลยครับ เป็น extension เราก็ search Google ตามนี้เลยนะครับ Hola วี พี เอ็น เว็บมันก็จะอยู่บนเลยครับเนี่ยครับ hola dot org คลิกเข้าไปเลยนะครับ อ่ารอโหลดแป๊บนึงนะ เสร็จแล้วก็นี่เลยครับ get Hola it free นี่นะครับมันก็จะถามว่าต้องการลงเป็น extension ใช่ไหม แล้วก็กด next ไปเลยครับ อ่านี่นะจะเข้ามาสู่หน้าอันนี้แล้วก็ add to Chrome เลยครับ ใส่เข้า Google Chrome ไป add extension นะครับ ซึ่งพอเสร็จแล้วนะครับ มันจะมีสัญลักษณ์ลูกไฟอยู่ที่บริเวณขวาบนจอแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็คลิกขึ้นมา เสร็จแล้วก็ต่อนี้ได้เลยครับ United States นะครับ ประเทศอเมริกา พอสัญลักษณ์ลูกไฟมันเปลี่ยนเป็นตัวธงชาติอเมริกาเสร็จแล้วนะครับ เราก็แบบปิดเปิดไอตัวเบราว์เซอร์เราใหม่หรือว่า refresh ใหม่นิดนึงก็ได้ครับ เพื่อความชัวร์ คือชัวร์ว่ามันเชื่อมต่อแล้วจริงๆเนี้ยครับ เสร็จแล้วก็กดไปเลยนะครับ Register มันจะพาเราเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ ก็เราสามารถสมัครผ่าน Facebook ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าส่วนตัวเจก็แนะนำเป็นตัว Register ด้านล่างนะครับ สาเหตุเพราะว่าถ้าเกิดสมัครผ่าน Facebook เนี่ยครับก็จะเชื่อมโยงกับ Facebook เราใช่ไหมครับ ก็อาจจะวุ่นวายนิดนึงเวลาเราอยากจะแบบขาย ID หรือว่าให้ ID เพื่อนไปเล่นเงี้ยครับ ก็เป็นตัวด้านล่างดีกว่านะ เสร็จแล้วเราจะมาอยู่ที่หน้านี้นะครับ มันจะให้เราสมัครตัวนี้ก่อนครับ Warp Portal Account อันนี้ถ้าเกิดอธิบายง่ายๆ มันจะเป็นเหมือนแบบพาสปอร์ตของเราเงี้ยครับ เราสมัครตัวพาสปอร์ตก่อน เสร็จแล้วตัวพาสปอร์ตข้างในของเราเนี่ย ก็จะมี Account ของหลายๆเกมรวมกัน ก็ตรงส่วนนี้ไม่มีอะไรนะครับ สมัครปกติเลย ใส่อีเมล ใส่อีเมล สอง รอบ ใส่รหัสผ่าน ใส่รหัสผ่าน สอง รอบ แล้วก็ใส่พวกชื่อของเราครับ วันเดือนปีเกิด แล้วก็อย่างตรงนี้อยากรับอีเมลข่าวสารของ Warp Portal ไหม ตรงนี้ไม่ต้องเช็คก็ได้นะครับ อันนี้ก็ใส่ตัวโค้ดไปเนาะ แล้วก็อันนี้ต้องเช็คนะครับ ยอมรับเงื่อนไขข้อตกลงของเขา เสร็จแล้วก็กดปุ่มสมัครสีเขียวได้เลยครับ จากนั้นเราก็จะมาอยู่ที่หน้านี้ครับ มันจะบอกมันส่งเมลยืนยันไปให้เราแล้วนะ ให้เราไปเช็คเมลของเรา ซึ่งตัวเมลยืนยันที่ว่านะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยครับ ส่งมาจาก Warp Portal Please validate your email คลิกเข้ามานะครับ เสร็จแล้วก็ตรงนี้เลยครับ ลิงก์ยาวๆ มันจะมาโผล่ที่หน้านี้นะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆของตัวพาสปอร์ตของเรา แล้วก็อย่างด้านล่างเนี่ยครับ ก็เป็น ID เกมของเรา ซึ่งเดี๋ยวเราต้องสร้าง ID เกมจากตรงนี้นี่แหละครับ แต่ว่าก่อนอื่นเลยอยากให้เช็คตัวบริเวณขวาบนจอนิดนึงครับที่เป็นสัญลักษณ์ลูกไฟ อย่างของเจเนี่ยครับธงอเมริกามันก็หายไปแล้วใช่ไหมครับ แสดงว่า วี พี เอ็น เนี่ยหลุดไปแล้ว เราก็ต้องต่อใหม่ก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวโดนระบบมันแบนเอาได้นะ ก็ต่อก่อนเลยครับ เป็นอเมริกาเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งพอต่อเสร็จใหม่เนี่ยเราอาจจะเด้งมาที่หน้านี้ใช่ไหมครับ ไม่ใช่หน้าตะกี้แล้ว ก็ให้เราล็อกอินใหม่นะครับ ตรงนี้เลย ใส่อีเมล password ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดล็อกอิน เราจะเข้ามาสู่ที่หน้านี้นะครับ ก็กดตรงนี้ได้เลยครับ Account Information อ่ะก็จะกลับมาสู่หน้าเดิมแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีธง วี พี เอ็น ขึ้นมาแล้ว เราก็กดสมัคร ID นะครับ ก็เลือกไปนี่นะครับ Ragnarok Online Account ตรงนี้เลยนะ อันนี้ก็เหมือนสมัคร ID ทั่วไปแล้วครับ ก็คือใส่ ID ของเราใส่รหัสผ่าน สอง รอบ กดไอ้นี่นะครับ ติ๊กถูกตรงนี้แล้วก็กดสมัคร ทีนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ มันก็โชว์ Account เราขึ้นมาตรงบริเวณด้านล่างแล้ว ก็สามารถเอาไปเข้าเกมได้แล้วนะครับ ทีนี้ก่อนเข้าเกมนะครับ ก็อยากให้มาแก้ตัว setting กันนิดนึงครับ ตัวโฟลเดอร์มันจะชื่อตามนี้เลยนะครับ Gravity แล้วก็ Ragnarok Online พอเราเข้ามาแล้วก็ตัวนี้เลยนะครับ ที่เป็นรูปผี Setup นะครับ อ่า เปิดขึ้นมานะ มันก็จะมีให้เราแก้แบบหลายอย่างครับ เช่นแบบเสียงบ้าง Sprite Detail บ้าง หรือว่า Resolution บ้าง อย่าง Resolution หรือว่าขนาดหน้าจอนะครับ อันนี้เราก็เลือกตามที่เราใช้งานปกติได้เลย อย่างของเจก็จะเป็นอันนี้นะครับ หนึ่งสองแปดศูนย์ เจ็ดสองศูนย์ ทีนี้ตัวหนึ่งที่ค่อนข้างสำคัญก็คือจะเป็นตัวนี้เลยครับ Graphic Setting ให้เราเปิดขึ้นมานะครับ เราจะสังเกตว่ามันจะมีซ้ำหลายตัวใช่ไหมครับ อย่างการ์ดจอของเจเนี่ยเป็น หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับ มันก็จะมี สี่ บรรทัดเลย ก็คือเราก็เลือกไอ้ตัวการ์ดจอของเราไปเนี่ยแหละครับ แต่ว่าสมมุติเราเข้าเกมไปแล้วนะครับ เจอปัญหาแบบขึ้น Error บ้าง เด้งหลุดบ้าง หรือว่าจอมีปัญหาเรื่องสีบ้าง ก็ลองมาเปลี่ยนตัวการ์ดจอก็ได้ครับ อย่างตอนเจเล่นเซิร์ฟแอดการ์ดนะครับ ตอนแรกเจเลือก หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ ล่างสุดไปเนี่ย ปรากฏว่ามีปัญหาเด้งออกเกมเหมือนกัน แล้วพอมาเปลี่ยนเป็นตัวบรรทัดบนสุดเนี่ยครับ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ เขียนเหมือนกันเลยนะ แต่ว่าไม่มีปัญหาแล้ว เสร็จแล้วอีกหน้าต่างหนึ่งนะครับ ตัว option นะ ด้านขวา อันนี้ก็จะเป็นพวก setting ต่างๆครับ ซึ่งอันนี้เราสามารถพิมพ์คำสั่งในเกมได้เหมือนกัน เช่นแบบนี้ครับ no shift no control หรือว่าอย่างตรงส่วนของ เอ ไอ เนี่ยครับ ก็มีเหมือนกัน แล้วก็อย่างไอตัว Fog นะครับ ที่ต้องปิดไว้ก็คือติ๊กออกใช่ไหมครับ ก็คือนี้พามาดูคร่าวๆเฉยๆครับ ใครจะกดจากตรงนี้เลยก็ได้ หรือว่าจะไปกดในเกมก็ได้ เสร็จแล้วนะครับ พอเราเข้าตัวเกมมาเนี่ย มันก็จะมีให้เลือกเซิร์ฟใช่ไหมครับ Chaos Thor แล้วก็ Sakai ก็ตามที่บอกไปครับว่าเล่น Chaos แล้วกันครับ เพราะว่าคนเยอะสุดแล้ว เนี่ยครับ พันหกร้อยกับ สองร้อย กว่านะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับ ยังไงถ้าเกิดใครอยากให้ทำคลิปเรื่องไหนเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ สุดท้ายนี้สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดถูกใจยังไง ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม
พวกเราก็พร้อมยืนหยัดไป กลมเกลียวไว้ให้เป็นหนึ่ง ไม่ว่าจะเสียไปเท่าไร ไม่ว่ามีเรื่องใดประดังเข้ามา เราไม่หยุดไม่ท้อวิ่งไปอย่างพรุ่งนี้ ไม่ว่าที่ที่ไปลับลายาวนาน และแห่งที่พูดเหยียบลงไป ทุกเรื่องราวจะช่วยให้เรามุ่งก้าวเดินไป You gotta face the world.